<laughs> ได้ไหมคุณผู้ชม ทำยังไงก็ไม่เหมือนจริงๆ เพราะวันนี้จะพาไปชมกับระบำถลึงตากันค่ะ เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมจะพาไปพบกับการแสดงนะคะที่หลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันนะคะ เป็นการแสดงที่ถือว่าแบบทำให้เราขนลุก เนื่องจากว่า inner ของนักแสดงเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ การแสดงนี้นะคะมีชื่อว่าบารองแดนซ์ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบำบารองค่ะ เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของบาหลีเลยนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เวลาที่เดินทางมาที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นทัวร์ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วนะคะ การแสดงบารองก็อยู่ในโปรแกรมด้วยเช่นเดียวกัน บารองแดนซ์นะคะเป็นการแสดงระบำพื้นบ้านนะคะ โดยจะมีทั้งหมด ห้า องค์ เป็นการแสดงการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่วค่ะ โดยให้บารองนะคะ สัตว์ในนิยายโบราณเนี่ยเขาเป็นสัตว์วิเศษที่มีรูปร่างคล้ายกับสิงโตทำหน้าที่เป็นเทวดาผู้พิทักษ์ตัวแทนแห่งฝ่ายธรรมะนั่นเองคุณผู้ชม ส่วนฝ่ายอธรรมนะคะนำโดยราชินีปีศาจค่ะ ที่มีชื่อว่ารังดา ที่นำทัพปีศาจเข้าต่อสู้กับฝ่ายธรรมะนั่นเองค่ะตลอดการแสดงนะคะจะเป็นการแสดงที่ดูแล้วเข้าใจง่าย ประกอบกับการแต่งกายนะคะที่สีสันสวยงาม ผสมผสานกับลีลาการร่ายรำนะคะที่ทั้งอ่อนหวานและก็แข็งแรงของนักแสดงทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะนักแสดงตัวเล็กๆที่แสดงได้ดีจนลืมไปว่าที่เห็นนะคะนั่นคือคนค่ะ บางฉากก็มีมุกตลกๆขำๆให้นั่งหัวเราะแล้วก็อมยิ้มไปตามๆกันนะคะ ส่วนการร่ายรำที่มีการถลึงตากรอกตาไปมานะคะ กลับกลายเป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะของบารองแดนซ์ซึ่งเป็นการสอดแทรกนะคะเรื่องการนะคะเปรียบเทียบระหว่างความดีกับความชั่ว โดยการแสดงออกมาให้เข้าใจได้ไม่ยากนั่นเอง ส่วนเรื่องของดนตรีเนี่ยต้องบอกว่าเข้ากันเป็นอย่างดีเลย ถือว่าเป็นความกลมกล่อมของการแสดงแน่นอนละค่ะ ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผ่านไปเร็วมากๆ ยังไงแล้วถ้าใครชอบการแสดงแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ที่บาหลี หรือทุกวันนี้จิมเปิด TikTok ก็เจอคนที่แสดงบารองแดนซ์ให้เราดูด้วย ถือว่าเป็นการแสดงที่แบบว่าเลิศมากจริงๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสารคดีมีชีวิต